สวัสดีครับก้องครับผ
อ่าเอา
ม
อ่า
มาเรื่องงานก่อนเลย
<laughs> เนี่ยคะวันนี้มาทำกิจกรรมกับเฟลลี่มี
ครับก็คือแบบเฝ้ารอมานานแล้วครับเพราะว่าแบบเห็นแบบว่าหลายๆคนได้มากันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากมาบ้างเหมือนกันวันนี้ก็แบบมีโอกาสได้มานะครับก็ขอบคุณที่ชวนก้องมาร่วมสนุกนะคร
อืม
ไม่แต่ฉันชอบ
ับ
อ่าได้ทำเล่นกงเล่นเกมด้วยกับแฟน
มันนี้มากกว่า ของพี่ของน้องสวยนะ
ใช่เลยครับวันนี้ก็แบบเล่นเกมไปคือหอบแฮกๆเลยครับ
ไม่ยืนพิงทำไม
ๆเออทำไม
เพราะแบบก้องอะเล่นไปห้ารอบแล้วแบบ
เนี่ยฉันยืนไม่ไหวละสวยมาก
ห้ารอบเลย
เออซึ่งเราเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
เป็นนักวิ่งครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะหอบอยู่ครับวันนี้
อ่า อ่าอ่า
แต่สนุกมาก
ซ้อมเหมือนรอไปกีฬาสี
โอ้ยใช่ครับจริงๆก็แบบซ้อมไปกีฬาสีเหมือนกัน
เออ อ่า
เพราะกีฬาสีนี้เราแบบเล่นกีฬาที่ต้องวิ่งเยอะหน่อยเหมือนกันครับ
อืมวันนี้ก็เลยมา
ก็เลยแบบซ้อมวิ่งเลย
วอร์มก่อนอ่า
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เออ ต่อเลยแม่ให้จบ
อ่า
เป็นแข่งนี่ครับ
เออจะได้ไปต่อ
วิ่งวิ่งกระสอบครับ
อืม
ก็เลยแบบว่านี้ก็เลยมาซ้อมวิ่งก่อน
อ๋อ เออวันนี้วิ่งไปได้กี่กิโลครับวันนี้
ผมประมาณแปดสิบสองนะครับถ้าถ้าดูมาไม่ผิดวันนี้
อันนี้คือไลฟ์ไปกีฬา
ใช่ครับ แล้ววิ่งเสร็จขว้างจักรต่อด้วย
อ่าอ่ะ
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าวันนี้มาวิ่งคนเดียวเหงาไหมคะ
วันนี้เหรอครับก็
อืม
ก็มีพี่ที่เป็นแฟนก็เลยไม่เหงาครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าแบบว่าถ้าแบบมากับถ้าแบบมีคนมาด้วยคนนึงอาจจะแบบว่า
อืม
มากับอะไรอ่ะ
อาจจะแบบมีเพื่อนเล่นหน่อย
อืม
เอาพี่นักกันน่ะไม่ยอมเข้ามาด้วย
อ่า
อื มอืมอืมฝากไว้แบบกับเฟลลี่มีกับแฟนๆเนาะเผื่อมีโอกาสครั้งหน้าก็มากับเฟลลี่มีอีก
อ่า ครับผมก็วันนี้นะครับก็ผมก็ได้มาเยือนที่เฟรลี่มีแล้วครับเอ้ยแต่ว่าคือเข้ามาปุ๊บเจอเพื่อนเลย
เออ
ยืนต้อนรับอยู่เลย
อืม อ่า
ครู
อ่า
กิตติน
เออ
คือเมื่อกี้ ออกมาแล้วแบบเฮ้ย
เออ
ตกใจทุกรอบเพราะว่าแบบเห็นแล้วแบบนึกว่าแบบมีคนมายืนรอเราอยู่
ทักไหมทักป่ะทักป่ะ
เมื่อกี้ถ่ายรูปคู่แล้วครับแบบว่า
อ่
อ่
ขอ
าแท็กยัง
า
ถ่ายรูปด้วยแล้ว
แท็กยัง ลงยังแท็กยังแท็กยัง
แต่ว่ายังไม่ได้ลงเดี๋ยวแบบว่าจะลงอยู่ครับ
อ่า
อ่า
ครับก็ขอบคุณเฟรลี่มีที่ชวนก้องมาร่วมสนุกนะครับไว้มีโอกาสก็ ไว้เรามาร่วมงานกับไว้ให้เฟรลี่มีชวนก้องมาอีกบ่อยๆเลยครับผม
เออชวนมาคู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ่ะก็ได้เลยนะครับแบบเต็มใจเลย
เออ
อื
โอเค
ม
อ่ะเข้าเรื่องเลย
หึ
ครบรอบ
อ่า ครับผมก็ หนึ่งจุดหก Y ใช่ไหมครับเป็นหนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหกเออหนึ่งจุดหกปีเออ
ใช่ ครับผมก็มันผ่านไปไวอยู่นะตอนแรกแบบว่าแบบ
เออ
คือแบบเราก็ทำงานแบบทุกวันแล้วเราแบบไม่ได้รู้ว่าแบบว่า
แป๊บแป๊บ
ใช่มันแป๊บแป๊บเดียวเลยแบบพี่ๆเขาแบบลงมาก็แบบอุ้ยผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
แล้วก็แบบหนึ่งจุดหกแล้ว
ก็นี่ไงก็เขาบอกว่าเวลาที่มีความสุขมักผ่านไปไว
อ่าอย่างนี้
เออ
ครับผมก็ดีใจที่แบบผ่านมาแบบปีครึ่งแล้วครับ ก็แบบ
ไปเลย
แบบมีพี่โทแบบทำงานด้วยกันก็สนุกเหมือนสนุกสนุกครับสนุกกว่าแบบ
อืมแกล้งเขาสนุกหรือเปล่าแกล้งเขาสนุกอะสิเราอะ
ทำงานคนเดียว ไม่จริงๆอ่ะไม่ค่อยได้แกล้งเขาเท่าไหร่
เหรอ
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างหนึ่งจุดหกเราได้แบบว่า
โอ้ย
celebrate อะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่าสองคน
วันที่แต่ยังไม่มีนะครับแต่คิดว่า
แต่ได้อยู่ด้วยกันใช่ป่ะวันนั้นหรือยังไง
หนึ่งจุด
วันนั้นไม่ไม่อยู่
ขอคิดแป๊บนึง
ไม่อยู่วันที่ไลฟ์หมายถึงเลี้ยงฮับเบอร์
อ่า
อ๋อมาวันนั้นน่ะก้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดมาครับผม
อ่า
แล้วก็กลับมาเล่นกับน้องก็วันนั้นแบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับผม
อ่าแต่ก็คิดถึงแหละเพราะว่าแฟนๆแบบว่าโอ้ก็อันนี้กันอยู่
อ่าใช่ใช่เห็นแบบว่า คือเขาไปแอบส่องไลฟ์ผมเลยผมเขามาแบบถามผมว่าฮะคุณแอบดูเหรอเขาบอกว่านิดนึง
แต่เขาเป็นสาย support นะคือแบบว่าไม่ว่ากล้องจะทำอะไรก็คือพี่โทก็คือจะแบบว่าเข้ามามีส่วนร่วมถ้าเขาไม่ได้มาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ จริงวันนี้เมื่อกี้ก็เห็นแบบว่าแบบมามาดูอยู่ก็
ใช่ เออ
ขอบคุณคุณกบน้อยนะคร
เอัอเออคือเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าการงานเดี่ยวก็เหมือนงานคู่อ่ะ
บ อุ๊ยก็ก็ต้องขอบคุณอย่างเดียวเลยครับ <laughs> เพราะว่าขอบคุณที่แบบว่า support น้องก้องด้วยนะคร
เอัอ
บคุณโทมัส
เออ
อะไร
พี่โทเขาเหมือนอยากอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ก็เลยจะบอกว่าพี่โทเขาใส่เสื้อน้องก้องมาหาอะไรเงี้ยเออ
ใช่เมื่อกี้พี่ธกันพูดถูกเลยแต่ว่าพี่โทอ่ะชอบบอกว่ากล้องอะติดพี่โทใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะก็ว่าพี่โทอ่ะติดก้องแน่
เออแต่จริงๆแล้ว เออเขาคิด่เขาคิดไปเองไงคือเขาแบบกำลัง
ใช
manifest อยู่หรือเปล่าว่า <laughs> ว่ากล้องอะติดเขาอะไรเงี้ย
ใช่ อืมเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
เออแต่จริงๆแล้วคือเขาใครติดใคร
เขาติดเรา
จริงเหรอเอออันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะ
จริง ใช่ไหมพี่ธกันนี่เห็นไหม
เออเพราะว่าอย่างวันเนี้ยไม่เจอกันปุ๊บเขาก็ต้องรีบแบบติดตามจริงๆก็
อืมใช่โอ้โหถูกต้องเลย
แฟนโนหนึ่งใช่ป่ะแฟนโนหนึ่ง
ใช่เลยครับ
แฟนหรือแฟนคลับ
แฟนแฟนคลับครับแฟนคลับ
<laughs> เออ
ห้ามหลุดนะห้ามพลาดนะต้องมีสตินะ
ไม่น่าเลยอะ ไม่น่าทักเลยอ่ะเออ
เป็นแฟนแฟนคลับโนหนึ่งครับผม
แล้วแล้วแบบว่าพอจากวันนั้นจนถึงวันที่แบบว่าหนึ่งจุดหกแล้วอะไรเงี้ยเออมันเป็นยังไงบ้างคือความสัมพันธ์ความอะไรพวกเนี้ย
ก็รู้สึกว่าแบบ คือพวกเราอ่ะสนิทกันมากขึ้นกว่าวันแรกแบบมากๆเลยแบบเราสามารถแบบคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับว่าแทบจะไม่มีความลับต่อกันเลยมีอาจจะเป็นแบบตอนที่แบบว่าความลับตอนแบบแย่งของกินหรือว่าแบบว่าแกล้งกันเฉย
เออ อ่า
ๆก็พี่โทก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันตั้งแต่วันแรกครับจากเป็นคนพูดน้อยก็เดี๋ยวนี้แบบเริ่มพูดมากแล้วแล้วก็ชอบมา
ไม่พูดเยอะกับพูดมากคือไม่เหมือนกันนะแต่พูดน้อยไม่มีพูดเยอะเป็นพูดมากเลย
ไม่คือ พูดเยอะครับ
พูดเยอะขึ้น
พูดเยอะแต่ความหมายเท่าเดิม
เออ
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมครับผม
ความพูดมากมายความหมายคือกล้องเปล่า
ความหมายว่าอะไรเออ
อุ้ย
อืม
ไม่ใช่ความหมายอะไรนะเท่าเดิมอะ
อืม
ความหมายเท่าเดิมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบว่าแบบเหมือนมีคนสอนภาษาไทยเขาเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ความหมายเท่าเดิม เออแต่กล้องก็ไม่ค่อยแข็งแรง
มีเพื่อนพูดด้วย
เออ
อ่าแต่ว่าอาจจะแบบมีคนพูดด้วยก็แบบอาจจะแบบชวนพี่โทคุยเยอะ
อ่ายังมียังมีคำไหนที่เรารู้สึกว่าคือเอ้ยเขายังเข้าไม่ถึงยังไม่รู้อะไรอย่างนี้อีกไหม
ชวนเมาส์เยอะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเป็นคำศัพท์ที่แบบว่า
ความหมายเท่าเดิม
ค่อนข้างจะล้ำหน่อยครับ
แต่ก่อนเราชอบแกล้งเรื่องแบบคำสุภาษิตเขาตอนนี้เขาเป็นไงบ้างเขาพัฒนาขึ้นยัง
ก็ไม่น่านะครับเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้คำสุภาษิตเขาอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
เรายังสามารถแกล้งเรื่องนี้เขาได้อยู่ใช่ป่ะ
น่าจะยังได้อยู่ครับ
เออใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่า
ไก่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นอะไรไก่อันนี้คือยังตอบไม่ได้
อ่า ก็ถ้าบางอันถ้าแบบว่าเคยได้ยินอาจจะพอจำได้อยู่
เริ่มจำได้อะไรอย่างงี้
ถ้าเป็นอันใหม่เขาอาจจะแบบไม่รู้ครับ
อ่าเออว่ะเฮ้ย
แบบตำน้ำพริกเนี่ยเขาจะตอบกุ้งสดอะไรอย่างงี้
อืม <laughs> ก็คืออันนี้เล่นมุกนี้มาแล้ว
อ่าใช่
อ่าก็
ก็ต้องต้องต้องรอบรอบหน้าเดี๋ยวไปลองถามดูครับ
อ่า ก็เรียกว่าจากวันนั้นมาวันนี้ก็คือความแบบความสัมพันธ์ก็คือดีขึ้นแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่มีความลับซึ่งกันและกันแต่ก็ยังแกล้งกันอยู่
ใช่ อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างเป็นบางเรื่องครับแบบเรื่องแกล้งๆกัน
แต่ยังไงยังไงดูเหมือนเขาก็ยังแบบว่าเอาอกเอาใจเราเหมือนเดิม
พี่โทแบบก็ว่าแบบพี่โทเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะยอมก้องเยอะเหมือนกัน
อ่า
อ่า อันนี้อันนี้บอกขิงหรืออะไรหรือเล่าหรืออะไรอ่า
ไม่อันนี้อันนี้บอกบอกเฉยๆอันนี้แบบว่าอธิบาย
เออมีเรื่องอะไรที่เขาไม่ยอมหรอบ้างไหม หมดเวลา คิดว่าไม่น่ามี
ไม่ค่อยไม่นึกไม่ออกเหมือนต้องรอถามเขา
ชอบให้กล้องเลือกก่อนเวลาแบบให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยก็จะตาม
ใช่ว่าเลือกเมนูข้าวครับว่ากินอะไรนะครับ
ตาม ไม่ใช่เรื่องอื่นด้วย
ก็คือตามใจอะ
หมายถึงว่าไม่ก็แบบทุกเรื่องแต่ว่าแบบว่าให้กล้องอ่ะเลือกก่อนแล้วก็จะแบบเลือกตามกล้อง
เออ ต้องเลือกแล้วก็
เลือกตาม
ใช่
เพราะเขาขี้เกียจคิดเขาขี้เกียจคิดหรือว่าเขาอยากตามใจเรา
แล้วแต่น้องอะไรเงี้ย อยากตามใจ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าแบบว่าเคยอย่าง
เออ
อะไร
ให้เลือกวันถ่ายงานอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อ๋ออ๋อใช่ใช่อ๋ออ๋อใช่มันจะแบบมี
เออ
สาววายตัวจริงอ่ะคนนี้
โอ้ย คือ
เนี่ย
ค่ะบอกเลย
ไม่ อาจมันมีวันที่แบบต้องเลือกวันถ่ายงานเหมือนกันครับ
เออ
แบบว่าเลือกสองวันนี้ว่าเอาวันไหน
เออ
เออ
พี่โทกำลัง
ไอเนี่ยมีคำตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่โทอ่ะกำลังคิดอยู่พี่โท
อืม
พี่โทกำลังเออหรือว่าวันนี้ไหมครับ พี่โท
ได้เลยเออตามใจเนาะใช่ไหมเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ได้
ใช่
คะเออ
ตามคือเหมือนจะยึกยักยึกยักแต่ว่าถ้าน้องเลือกแล้วก็ตามน้องหมดเลย
เออ เป็นไงบ้างมีคนมาคอยแบบว่าตามใจเอาใจ
ครับก็ ก็ก็
ใส่ใจขนาดนี้
ก็ก็ดีนะครับ ก็ก็ดี
เขินเหรอ
เปล่าครับ
อ่า <laughs> อืม
อืม อุ้ยแล้วก็นี่ด้วยเมื่อวานในกี่
เอามีเรื่องอะไรจะเมาส์เมาส์มา
กี่หมื่นฟ้าครบหนึ่งปีพอดี
อ่า
ฮะ
นับจากบวงสรวง
ใช่ใช่ตั้งแต่แบบบวงสรวงมาครับก็ อันนี้ก็ไวเหมือนกันแต่ว่าแบบ คือไม่รู้ว่ามันผ่านมาหนึ่งปีแล้วอะแบบว่ามันไวมาก
แต่กี่หมื่นฟ้านี่เป็นอะไรที่แบบเหมือนเปลี่ยนชีวิตเราเหมือนกันเนาะ
ๆจริงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็อาจจะเป็น
เออ อยู่คนเดียว
อยู่ลำพังว้าเว
เออ
แต่พอกี่หมื่นฟ้าเราก็แบบมีแบบแก๊งเพื่อนเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบมีพี่ๆแฟนๆด้วย
อ่าแล้วก็ได้รางวัลได้พาเราไปนู่น่นี่นั่นอะไรอย่างงี้มาอีกเออ
โอ้ยใช ได้ไปต่างประเทศได้ไปโอ้ยได้ไปหลายที่เลยครับก็ต้อง โอ้ก็คือเปลี่ยนชีวิตจริงๆครับสำหรับกี่หมื่นฟ้าก็ขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะครับ
เออเป็นไงบ้างการเป็นน้องที่รักมาหนึ่งปีแล้ว
คือแบบว่ามันมันเร็วจนแบบเราไม่คิดว่ามันหนึ่งปีจริงๆครับ มันเร็วเกิน แบบเมื่อวานแบบว่าแบบพอแบบ คือตอนก้องโพสต์อะก้องก็แบบมีกลุ่มกลุ่มกลุ่มไลน์อันนึงที่มีเฉพาะเด็กๆอะครับ
ที่มีโชว์เด็ก
ใช่แบบว่าแบบ
อยากอยากรู้ชื่อกลุ่มเลยอะค่ะ
ๆใครใครเออไหนไหนไหนมีใครอยู่ในนั้นบ้าง
อยากรู้ชื่อกลุ่มเลย
มี
ที่มีแต่เด็ก
ก้องเป็นคนสร้างกลุ่ม
อ่า
แล้วแบบมีพี่โท
ๆเออ
พี่โอพี่เซฟพี่ป๋อตีแพทจิก็มีพี่อิน
เออ อ่าไม่ให้คนที่อายุมากกว่านี้เข้าแล้ว
ใช่ เดี๋ยว
มีแค่เด็ก
เอาไว้แบบบ่นบ่นเมาเมาอะไรนิดนึง
ๆเมาใคร
อาจจะแบบว่าทั่วไปเรื่องทั่วไปครับเอานัดกินข้าวอะไรอย่าง
อ่า
งี้
The Gang The Gang เงี้ยเหรอ The Gang เออ
ใช่ใช่ ก็แบบว่าแบบก็มาส่งเข้าไปแบบส่ง พอกล้องโพสเสร็จแล้วปุ๊บกล้องก็แบบส่งอันที่กล้องโพสอะเข้าไปในกลุ่มชึบ
เออ
แล้วกล้องก็บอกว่า ไอ้พวกอ้วน ครบหนึ่งปีแล้วนะเขียนว่ารักนะทุกคนนี่
เอ้ ยเราสร้างกรุ๊ปมาเพื่อสิ่งนี้เหรอเพื่อจะมา
แล้วแบบทุกคน ใช่แล้ว
celebrate หนึ่งปี
อ๋อแต่จริงๆกลุ่มนี้มีนานอยู่แล้ว
อ่า อ่ะแล้วแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
แล้วก็แท็กอแท็กอปุ๊บก็ส่งภาพแป๊บนึงทุกคนก็ทยอยเข้ามาทยอยเข้ามา
คนแรกคือใครคะคนแรกัคือใครที่
น่าร ก
คนแรก
ตอบเรา
น่าจะเป็นตีครับตีเข้ามาไวมากคนแรก
อ่าติมาที่ท่านี้ป่ะ
อัดวิดีโอมาเลยตีแล้วมามีล้อเล่นไม่ใช่
เออ ติมาที่ท่านี้หรือเปล่าเออ
ไม่ใช่ ตีบอกว่าอุ้ยผ่านไปไวมากแบบว่าแบบ
เออ
แบบว่าตีบอกรักทุกคนขนาดแบบว่าตีแบบได้เข้าซีนน้อยก็แบบว่าแบบรู้สึกดีใจที่ได้เรื่องนี้อันนี้แบบตีพิมพ์อย่างนี้จริงๆนะแล้วพี่โทก็มาพิมพ์ว่า
เออ
คือพี่โทพิมพ์อะไรสักอย่างซึ้งๆเข้ามาในกลุ่มอะ แล้วตีก็ถามว่าอันนี้พี่พิมพ์จริงอันนี้พี่พิมพ์เองป่ะ
เออ
แล้วก็แล้วก็โค้ดของตีพิมพ์บอกว่าไม่ใช่พี่โทใช้
เออ
ChatGPT
เออนี่พี่กำลังจะบอกเลย <laughs> สงสัย
แป๊บนึงก็แก้มาบอกไม่ใช่นี่ แบบว่าใช้
มาจาก
Gemini
อ่า
เป็นแบบเอ ไอ เหมือนกันอีกอันนึง
อืม
ใช่แบบว่าแบบเอาไว้แบบ ทำกันบ้านหรือว่า <laughs> ไม่ใช่เอาไว้แบบว่าแบบ แปลงแปลภาษาแบบสามารถทำได้หลายอย่าง
อ่า
แต่ว่าก็แบบแซวๆกันในกลุ่ม
ก็เรียกว่ามีความแบบว่าอบอุ่นเนอะ celebrate ร่วมกันแก๊งกี่หมื่นฟ้าชื่อมีมีสามารถบอกชื่อกลุ่มได้ไหมคะ
ใช่ แล้วแบบ บอกได้ครับชื่อว่ากมฟครับผม
ชื่อกลุ่มว่า อ่าก้องโทมัส
อุ้ย
เหรอ
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าสักพักทุกคนก็แบบทยอย
เออ กล้องมัดมัดงี้เปล่ากล้องมัดมัด
ใช่กล้องมัดมัด
เออ
สักพักแบบทุกคนก็ทยอยกันเข้ามาแล้วแบบก็ส่ง คลิปแบบว่าตลกตลกตลกเกินที่ไม่สามารถแบบลงได้อืม
อ๋อไม่ถึงว่าเป็นเบื้องหลังกี่หมื่นฟ้าเหรอเอาแล้วจะมีใครเผลอทำแบบว่าแชทหลุดไหมวะ
ใช่เบื้องหลัง ไม่ ไม่มีหรอกมันมันตลกเกินจนแบบว่า
<laughs> เออ
อย่าทำมือถือหายนะอย่าลืมมือถือทิ้งไว้นะ
เออ
ได้เลยครับ
โดนแน่นอนเออช่วงนี้หน้าอะไรอ่ะ
ช่วงนี้เหรอครับ
ช่วงนี้หน้าอะไรหน้าฝนป่ะ
หน้า
น่ารัก
หน้าฝน
หน้าอะไรไม่รู้แต่ว่าน่ารัก
หน้าฝน
เริ่มคิดว่าเอ๊ะพี่เขาจะมามุกไหน
หน้าฝนหรือเปล่าเพราะว่า
เออแต่ทำไมเราแบบขี้หนาวอ่ะ
ขี้หนาวเหรอครับ
เออเราขี้หนาวป่ะช่วงนี้เราขี้หนาวป่ะ
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้เราขี้หนาวเปล่าอ่ะ
ไม่ ก็แล้วแล้วแต่แบบบางครั้งแล้วแต่
เออแล้ววันนั้นคือคือหนาวหรือว่ายังไง
ก็แบบว่าเย็นเย็น
อ่าแล้วแล้วพี่โทเป็นคนอบอุ่นไหม
เย็นนิดนึงครับ ก็ตัวค่อนข้างที่จะอุ่นหน่อย
อ่า
ก็เลยแบบเอาขาไปเคลียร์เคลียร์เฉย
<laughs> ยังไงอ่ะวันนั้นมันยังไงอ่ะ
ๆก็ คือเหมือนตรงที่กล้องนอนนะครับเป็นมุมที่แบบว่าแอร์มันอยู่แบบตรงนี้พอดีมันลงมาตรงนี้
เออ น่า
ก็มันคือค่อนข้างที่จะหนาวก็เลยแบบว่า เอาขาไปแตะนิดนึง
หาความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ เอาขาแบบแปะๆไว้
แล้วเขารู้ไหมว่าเราต้องการความอบอุ่นหรือว่ายังไง
อันนี้ก็ไม่ได้ถามเหมือนกันนะครับแต่ก็น่าจะรู้นะเพราะว่า เท้าก็น่าจะค่อนข้างที่จะเย็นอยู่ถ้าตอนนั้นเอาไปแตะ
เขาตกใจไหมเขาตกใจไหมอยู่ๆเราแบบว่าไปหาความอบอุ่นแถวๆเขาเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ทราบเพราะว่าคือวันนั้นกล้องค่อนข้างที่จะหลับลึกมาก แต่ว่าเป็นวันที่กล้องอะแบบว่าไม่ได้ตื่นขึ้นมาแบบระวังกลางคืนเลยครับตื่นอีกทีคือตอนนาฬิกาปลุกเลยก็ จริงๆอันเนี้ยต้องไปถามฝั่งนู้นมากกว่าครับแบบว่าแบบคือกล้องก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เหมือนกัน
อืมไม่รู้ตัวหมายถึงว่าอยู่ๆก็หนาวก็เลยแบบหาไปหาพอด
ใช่ก็แค่เอาขาแบบ แปะๆเฉยๆใช่อะ
ีอะไรอย่างงี้ไปแค่เฉพาะเท้าเหรอ <laughs> เออมันยังไงอะมันยังไงอะ
<laughs> ก็แบบว่า คือกล้องอะแบบว่าแบบเป็นคนที่แบบว่าหนาวแบบว่า
อืม
ชอบนอนห้องหนาว
ขี้หนาว
ชอบนอนห้องหนาวครับ
ชอบนอนห้องหนาว
เปิดแอร์อุณหภูมิมาเปิดน้อยมากแบบเปิดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตลอดเลยแต่ว่า
เออ
อ่า
จะเป็นคนที่แบบติดผ้าห่มแบบว่าแบบห่มถึงคอครับ
อื
อ
แต่
ืม
ม
เป็นคนขี้หนาวแต่ว่าก็ชอบนอนหนาวเหมือนกัน
อืม ชอบนอนแบบว่าอากาศแบบว่าเย็นๆ
อืม
ใช่
ช่ำๆอะไรอย่างงี
ก็เลยแบบเอาขาไป้แปะว่าเราหนาว
อ่าฮะเออ เป็นแผนของเราเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
ไม่ใช่
<laughs> เป็นความตั้งใจเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าขี้แบบชอบหนาวหนาว
โอ้ยหรือว่า เพราะว่าเป็นแผนของพี่โทแน่เลย
เออเออเขาอาจจะไปลดแอร์หรือเปล่า
ใช่เพราะตอนแรกอะมันเป็นสิบแปดองศาตั้งแต่แรก
อ่า
ก็ถามพี่โทว่าพี่โทไม่หนาวเหรอพี่โทบอกก็ไม่นะนี่ แผนเขาเป็นแผนพี่โทแล้วกล้องก็แบบไปปรับปั๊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 บเป็นยี่สิบสอง
อ่า
แล้วก็นอน แต่มันก็ยังมันหนาวตอนเช้าอะครับ
ก็เรียกว่าถือว่าพี่พี่โทก็เป็นผู้ชายอบอุ่นอยู่
ใช่
อ่าฮะอืม
ไมโครเวฟ เป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟ
แต่แต่เรา เราเฉลยเขาแล้วใช่ไหมคะว่าแบบว่าที่เอาเท้าไปแตะนั้นเพราะว่าแบบตอนนั้นเราหนาวอยู่อะไรเงี้ย
ใช่บอกไปแล้วว่าหนาวก็เลย
แล้วพี่โทเขาว่าไงบ้าง
ก็ถามพี่โทว่าแบบพี่โทรู้ไหมว่าก้องเอาขาไปแตะพี่โทบอกรู้
อืม
เพราะพี่โทบอกตอนนั้นเหมือนพี่โทวันนั้นเหมือนพี่โทบอกคืนนั้นพี่โทแบบนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
อ่า
ก็เลยแบบตอนนั้นตื่นอยู่แต่ว่ากล้องอะหลับปุ๋ยเลยคืนนั้นแบบว่าหลับ
อ่าแล้วเขาคิดว่าเราละเมอหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าหนีอะไรใช่เขาก็ยอมให้เราแตะเอาเท้าแตะแล้วพอแตะปุ๊บหายหายหนาวเลยอุ่นเลย
อืมอันนี้ก็เป็นปริศนาเหมือนกัน <laughs> เพราะวันนั้นแบบค่อนข้างที่จะหลับลึกมากอะแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อ่า
ต้องลองใหม่
เดี๋ยวเราค่อยรอบหน้าแบบไปแปะแล้วแบบ
อ่า
แปะปุ๊บถามเลยพี่โอเมื่อกี้เป็นยังไง
รู้
เออ
โอเคอ่ะครึ่งปีนี้แล้วเหลืออีกครึ่งปี มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวเราต้องเตรียมหลักๆหนักๆเลยคือกีฬาสี
อ่าใช่ครับผม
อ่าเราอยู่
อยู่ทีมอะไรนะค
ก็อยู่ทีมอะไรนะ
อยู่ทีมพิงค์ทันเดอ
ะ
อ่
ร์
อ่า ยังไงคะ
า ยังไง
คือชนะแน่นอนครับ
นอกจากเมื่อกี้เราจะวิ่งกระสอบแล้วเราลงกีฬาอะไรอีกคะ
เต่ากบครับ
เอาของพี่โทเหรอ
ใช่
เป่ากบ
โบโกปอพี่โทเหรอ
เป่าพี่โทเหรอ
จะชนะหรือเปล่าเนี่ยถ้าเอาพี่โท
เออ
ชนะครับเพราะแบบ
เขายอมเขายอมเราเขายอม
เป่าบ่อย
เป่าหูเป่าหูเออจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าพอแบบอยู่คนละสีกันเพราะว่ามีแต่คนล้มมวย
<laughs> อ่า
พี่โทเขาเตรียมล้มมวยป่ะ
ไม่น่าหรอกครับน่าจะแบบว่าจริงจัง
อ่าถ้าเรื่องกีฬาถ้าเรื่องกีฬาน่าจะไม่ยอม
จริงเหรอเขาจะไม่ยอมเราเลยเหรอเรื่องนี้
ใช่แต่ก้องก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เออเราเราต้องมาแข่งเจอกันไหม
ผมว่าน่าจะ
เจอไหมเรา
อาจจะครับ
จริงเหรอ
เออ
ผมไม่ชัวร์เหมือนกันต้องรอ
กีฬาเป็นกีฬาอะไรที่เราแข่งเจอกัน
นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิครับ
นอกจากกีฬาแล้วเราทำอะไรอีกอ่ะ
อ่า
เรามีโชว์ครับผมคือผมมาเห็น
เออ
list โชว์แล้ว
ไม่มันต้องมีแบบพาหลงพา
คือ
พาเลทพาเลทพาเลท
เลทมีแบบว่าแดมเมเยอร์มีแบบว่าไม้หนึ่งไม้สอง
แต่ว่ารอรอติดตามว่าใครเป็นอะไรแต่ว่า
ใช่มันมัน
มี
เออ
มีแน่ๆครับแต่ว่ายังยังแบบต้องรอติดตามนะครับว่าใครจะรับตำแหน่งอะไร
มีตามมีตาม
เออเราจองอะไรเราจองอะไร
ผมเหรอครับ
เอออันได้เป็นไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เราจองอะไร
เด็กวิ่งส่งน้ำ
อ่า
เป็นเป็นเป็นฝ่ายกลางไงเราส่งเสิร์ฟน้ำ
ก็คือจะไม่เข้าร่วมอะไรเลยจะไม่มี
ถ้าเขาให้เข้าก็เข้าครับแต่ว่า
<laughs> ส่งน้ำก่อนเลย
ไม่รู้ว่าจะได้รับหน้าที่ในส่วนไหนครับ
อ่าฮะ
ถ้าได้รับหน้าที่มาแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เออถ้าเกิดว่าพี่โทเขาขอให้เราไปเชียร์เขาล่ะ
รอติดตาม
ไม่ได้เพราะเราอยู่คนละสีกัน
เอาไม่ได้เหรอแต่มันมีคนได้นะ
ไม่ได้เลย เขาต้องมาเชียร์เราดีกว่า
อ่า
เพราะว่า เราจะชนะ
ฉันว่านะโทมัสไม่ได้แข่งแล้วล่ะต้องมานั่งเชียร์ฝั่งนี้แล้วแหละ
<laughs>
เออแต่เราไม่ได้แข่งกีฬาเดียวกัน
โอ้ยแต่ว่าตอนต้องช่วง
พี่โทเขาเหมือนจะแข่งบาสป่ะ
พี่โทเหรอครับ อันนี้คือถามอันนี้
เออ
อ๋อ
อันนี้คือถามหรือเปล่าคือคำถามไม่ใช่
ไม่แน่
ตอบได้ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ่า
เออ
กีฬาที่อยู่ในรูปที่โปรโมทอาจจะแบบ
หลอก
เออ
ใช่อาจจะหลอกก็ได้
หลอกก็ได้หลอกเออ
อ่า
นี่พูดจริงนะเนี่ย
เออ
ก็บอกแล้วมันมีทั้งเป่ากบทั้งวิ่งกระสอบทั้งอะไร
ดีดลูกก้งดีดลูกแก้วอะไรหมากกงห่มากเก็บ
เออใช
แต่เขาบอกมีว่ายน้ำนี่นะเปิดสระว่ายน้ำบ้านพี่ออฟ
อ๋ออันนี้ก้องก้องก็ได้ยินมาเหมือนกันครับ
เออไหมไหมไหมเราลงไหม
ลงครับแข่งว่ายถ้าลูกหมาตกน้ำ
เออ อ่ะจริงๆแล้วเราถนัดกีฬาอะไรนอกจากเราจะแบบเชียร์ฟุตบอลแล้วเราถนัดกีฬาอะไร
ถนัดเหรอครับ ไม่ได้ถนัด <laughs> อะไรเป็นพิเศษแต่ว่าพอพอพอเล่นได้ครับ
อยากอยากเล่นอะไรเออเอออะไรอะไรเราเก่งสุดอะไรวิ่งอย่าง
วิ่งไงวิ่ง
วิ่งครับ
เดียวเหรอ
วิ่งเพราะว่าเมื่อกี้วิ่งไปแปดสิบสองกิโลแล้ว
ใช่ใช่ใช่เป็นนักวิ่งครับผม
อืมอืม
เออตกลงเราลงแข่งวิ่ง
แข่งวิ่งครับ
แข่งวิ่งแน่นอนวิ่งผลัดสี่ร้อยสี่คูณร้อยเมตร
ใช่แต่วิ่งคนเดียวเลยผัดสี่ร้อยคือวิ่งคนเดียวสี่ร้อยคนเดียว
<laughs> สี่ผัดเลย
ใช่
เออ
ส่งให้ตัวเองแบบวิ่งวิ่งวิ่งถึงจุดปุ๊บปุ๊บส่งจากมือซ้ายให้มือขวา
เออแล้ววิ่งอีกรอบนึง
อีก ส่งจากมือขวาให้มือซ้าย
เออ
เออ ได้นะได้อยู่นะมีมเมื่อกี้ได้นะเป็นมีมอยู่นะ <laughs> ที่ว่าถ้าส่งไว้เมื่อกี้ได้อยู่เลย
เนี่ยส่งแบบชุบชุบ
เอออ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าคือณสนามนั้นน่าจะมีแค่โทมัสก้องก้องโทมัสโทมัสก้องก็คือมีคนมีคนเชียร์กับมีคนวิ่งสี่คูณร้อยเมตรคนเดียว
ก็มีประมาณ ใช่ครับ
อืมแล้วเราอยากเห็นพี่โทเขาแข่งอะไรเขาเขาเราเคยเห็นเขาแข่งบาสแล้วไหม
เคยเห็นแล้วแข่งบาสครับ
เออเพราะฉะนั้นแบบ เราอยากให้เขาแข่งบาสอีกไหมเขาเท่อยู่นะ
ก็ เขาก็น่าอยากจะอยากแข่งบาสนะผมว่าแต่ต้องรอดูว่าใครจะเป็นคนได้แข่งบ้างเพราะว่า ยังไม่รู้เหมือนกัน
เราเราคิดว่าคีทีมเราใครเป็นตัวเต็งสำหรับแบบจะพาคว้าแชมป์บ้างทีมเราเราทีมเราหัวหน้าทีมเป็นใครพี่พี่สี่ใช่ไหม
สำหรับ มีอะไรครับ
พี่สี่พี่สี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กเออพี่แม็กเออ
พี่นิวพี่แม็ก เขามีแบบบอกหัวหน้าทีมกันแล้วเหรอ
หัวหน้าทีมเป็นพี่แม็กใช่ใช่เป็นพี่แม็กกับพี่ซีเออพี่แม็กกับพี่ซีใช่เออเป็นไง
อ๋อใช่ใช่ใช่เขามีบอกแล้วครับจริงๆผมว่าพี่แม็กเนี่ยพาได้แชมป์แน่นอน
อ่า
ฉันนี่มันฮัลโหลดูมันดี
อะไรฮะ
ไม่อะไรลูก
มั่นใจสุด
เออพี่แม็ก
ๆบอกว่าคือแค่มีพี่แม็กอะ
เรามีตัวจี๊ดไหม
มี
เออทีมเรามีตัวจี๊ดไหม
มีเลยครับพี่แม็ก
ใครใคร พี่แม็ก
ใช่
ให้พี่แม็กพูดคนเดียว
เพราะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตอนนี้รู้แค่คนเดียวว่ามีพี่แม็กอยู่ด้วย
รู้สองคนแล้วตอนเนี้ย
นุนิว
ไม่ใช่พี่แม็กกับก้องก้อง
ใช่ กับก้อง ก้องกับพี่แม็กแล้วพี่แม็กกับก้อง
เอ
พี่ปอ
เอ
อ
อ
พี่ปอพี่อูพี่อู
เออมีป๋อ
อ๋ออ๋อจริงๆอะรู้แต่แค่แบบว่า
เออ
แกล้ง
อย่าเ
แกล้ง
แกล้ง
ออกลัวโดนหลอกถาม
นี่นูนิวพี่นิวนูนิวนูนิว
ใช่
เออ
เยอะเยอะมาก
เออ
เออ เราคิดว่าทีมเราแข่งอะไรแบบตัวจี๊ดแข็งสุดทีมเรา
ทีมเราเหรอธนูครับผม
ยิงธนู
เพราะพี่นิวเนี่ยยิงธนูมาในซีรีส์
เออ
อ่า
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
เอ้า
ใช่ใช่เขามีบอกแล้วว่ายิงธนูเขาบอกแล้วว่ามียิงธนู
ถูกแล้วเขาถูกแล้วเขายิงเขาเขายิงไปแล้วลูกเขายิงไปแล้
อ๋อ
เขายิงมาแล้วยิงไป
วจะจบละ
ไม่แต่ว่าในกีฬาสี
แล้ว มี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 คนพูดแล้วว่ามียิง
มีเขาพูดแล้ว
อ๋อโอเค
ธนู
เมื่อกี้ถ้าไม่เอ้าก็คือ ไม่รู้หรอกจริง
กีฬาประกาศหมดแล้วนี่แต่แค่ยังไม่ประกาศผู้เล่น
ใช่ แต่เมื่อกี้ก็บอกพี่นิว
เลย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 
เออลืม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 
เออ เออพี่นิว
ไม่หมายถึงว่าแบบถ้าพี่นิวลงอ่ะไงพี่นิวก็ชนะแน่นอน
ก็
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่รู้ว่าลงหรือเปล่า
ไม่ทันละลูก
จริงๆดูหน้ากล้องซีเรียสมากเลยนะ
เออ
ไม่มีคนหารด้วยแล้วทีเนี้ย
ห้องดำห้องดำใกล้ฉัน
ไม่มีคนหารด้วย
แน่นอนแต่เขาบอกว่า
จินตนาการอย่าพูดสิ
เอาละเริ่มโยนแล้วแต่เขาบอกว่ามีกีฬาหนึ่งตัวจี๊ดกันเลยแข่งกินกินวิบาก
อันนี้ก็ไม่ได้ลงครับ
อันนี้ก็ไม่ลงเหรอ
ใช่
จริงเหรอแต่เขามีเขามีตัวแทนลงแล้วนะ
จริง ใครครับ มีแล้วจริงเหรอ
จริง
ใครอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเขามีแข่งกินวิบาก
มีแข่งกีฬานี้จริงๆเหรอครับ
เออ
พี่งานมีเหรอกีฬาเนี้ย จริงปะ แต่ว่ากล้องอ่ะไม่เล่นนะ
อยากลงไหมอยากลงไหม
ไม่ค่อยครับ กีฬานี้แบบว่าจริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ แสดงว่าเราจองกีฬาไว้แล้วสิ
กีฬาเนี้ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ่าแล้วใครถนัด
เป็นกองเชียร์
ใครถนัดใครถนัดก็ว่าใครถนัด
ใครถนัดเหรอ กินวิบาก อ่ะกล้องรู้แล้วใครถนัด พี่น้ำปิงครับ
อ่า
พี่น้ำปิงลงแน่นอนกินวิบากเนี่ยใช่พี่น้ำปิงชอบแย่งข้าวกล้องกิน
กินวิบากเหรอ
พี่พี่น้ำปิงก็จะถนัด
จริงเหรอ
ใช
เขาแย่งอะไรคะเขาแย่งอะไรเขาแย่งอะไร
่ หลายอย่างเลย
อืม
เฮ้ยกล้องน่าสงสารจังเลยชอบโดนคนแย่งกินข้าวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็น
พี่โท
เรากิน
คนที่อยาก
ก็ชอบ
ไม่ทันเหรอ
กินข้าวคนเดียว
มาแย่งกินข้าว
แต่ที่แต่ที่พี่เห็นกล้องไปออกรายการที่มีอาหารเนี่ยพี่ว่าไม่น่าจะมีใครแย่งกล้องนะ
มีทุกคนเลยกล้องก็เลยชอบแชร์ว่าแบบชอบกินข้าวคนเดียวมากกว่า
อ่าเพราะว่ากลัวโดนแย่ง
เพราะว่าไม่มีใครแย่ง
อืมอืม
อ่ะ นอกจากกีฬาสีแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามอีกบ้าง
คือนอกจากกีฬาสีนะครับเราก็ยังมี ซีรีส์
อืม
มี Pilot Magic Lover นั่นเองครับผมแล้วก็
อืม
ในอนาคตนะครับก็มีเขาชื่ออันวาครับผมหรือว่าถ้าแบบใครยังคิดถึงพวกเราอยู่ก็สามารถวนดูกี่หมื่นฟ้าได้นะครับ แล้วก็อาจจะมี
อืม
คือเราไปถ่ายรายการมา
อ่า
ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเราแบบไปโผล่ที่แบบ Workpoint นะครับ
อืม
แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไร
ฮะ
คือเราไปถ่ายมาเนี่ย เราก็จำไม่ได้แล้วไง ว่าเป็นรายการอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับ
อ่า
กลางๆค่อนไปทางหลังหน่อย
แต่จริงวันนี้มีคนพูดแล้วล่ะเรื่อง Workpoint ยังมีคนพูดแล้ว
จริงเหรอครับ
จริง
ใครอะ ไม่วันนี้พี่โทไม่ได้มีงานเนี่ยแน
อ๋อแสด่งว่าไปถ่ายกับพี่โทสองคน
ใช่ครับไปกันสองคนอันนี้
อ๋อบอกได้อันนี้บอกได้อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ร้องข้ามกำแพงใช่ป่ะ
ไม่ไม่น่าใช่นะ
ค่อยค่อยสบายใจหน่อย ค่อยค่อยใช่ป่ะ พูดเล่นพูดเล่นมีคนพูดเรื่อง Workpoint แล้วจริงวันนี้พี่ไม่ได้โม้
ใครอ่ะ
พี่ไม่ได้หลอกกล้อง
จินตนาการเหรอ ไม่มี อืมไม่มี อันแน่
เออไม่มัน บังเอิญพอดีว่าคือเขาพูดว่ารายการ Workpoint ซึ่งจะแบบเป็นเดือนหน้าพอดีอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยแกะเอามาแบบผสมกันไปอย่างนั้นแหละเอออาจจะไม่เกี่ยวกับโทมัสก้องก็ได้
อ่า น่าจะไม่เกี่ยวนะครับ
เออ
อืมแต่ของเราเป็นประเภทไหนนะคะ
เป็นประเภทไหนเหรอครับ เป็น โอ้ยในรายการนี้คือให้ความสนุกเลย Enjoy
อืม อ่ะ
สองคนสองคน
แต่ว่าไปไปกันสองคนนะครับผม
อ่าสนุกแน่นอน
แต่ว่าจริงๆมีมากกว่านั้นนะครับ มีไปโหมีไปเยอะกว่านั้นอีก
ใคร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 ไป
ก้อง มีก้องมีมีก้องมีพี่โท
แล้วก็มีพี่โทแล้วมีพี่
พี่นักการ
อ่า
มี บี เอ็ม
อืม
โอ้เยอะเยอะอยู่นะครับวันนั้น
เออ โอเค
อืมอ่าอ่านอกจากนี้แล้วมีอันไหนอีกไหมคะ
อ่ะ
นอกจากนี้เหรอครับ
มีโปรเจกต์ลับอะไรอีกไหม
คนรอดูอันวาแล้วเนี่ย
ก็ก็มีโปรเจกต์ลับเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ยังบอกไม่ได้จริง
พี่หลวง
ว่าแต่ ว่าแต่ว่าเราเราเราเต้นแครงแครงได้ยัง
ๆ ยังไม่มีใครมาปล่อยท่าให้เลยอะแต่ว่าปล่อยท่าโคโช
ปล่อยได้
ไม่มีใครมาปล่อย
พี่นักการเลย
เออ
โอ้ยแต่ว่าพี่นักการบอกว่าพี่นักการอะเต้นได้แบบโมกล้องตั้งแต่วันแรกเลยเพราะพี่นักการอะไปดูห้องซ้อมทุกวันเลย อ่ะพี่นักการมาโชว์หน่อย
เออ
ได้ก็
เดี๋ยวต้องมีพอมีคนมาปล่อยท่าเนี่ยเดี๋ยวเจอแบบ ป๋อตีเนี่ยต้องให้เขาปล่อยท่าแล้วมั้ง
ใช่
เออ
คือปล่อยแล้วแหละ
ได้ครึ่งแรก
แต่ปล่อยไม่หมดยังไม่มีอ่ะเจะจะช่วงเดเดได้อ่ะเจะเจะเดนี่เท่านี้ยังไม่มีกล้องเลยยังขับรถอย่างนี้อยู่
เออ เออ
ยังยังไม่มี
อ่า
ก็คือก็คือตีอะไม่ได้ปล่อยท่านั้นมันจะปล่อยท่านี้
ใช่ คือไม่มีเลย
ปล่อยอยู่ท่าเดียว
อะไรอะท่าเนี้ยเออจึ๊ดจึ๊ดไม่มีมาถึง
มามี
อย่างเดียว
เออ อ๋อ
เออ
เอ๊ะพอพอพูดถึงขับรถแล้วนึกถึงว่าตอนนี้มีคนขับรถมี เอ็ม อาร์ ที มาให้อีกหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อก็วันนี้ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มี
มันไม่มีแค่เฉพาะวันนี้
ก็มีเป็นมีเป็นบางวันแล้วกันครับ
ดูเลิกลักอีกแล้วนะ <laughs> เออแต่ก็พอมีบ้าง
บางวันก็ขับเองใช่
เขาก็เขาก็เริ่มกลับมาขับให้แล้วใช่ป่ะ
ครับ ใช
ช่วง่ นี้อะไรเงี้ย
เอ็ม อาร์ ที ช่วงนี้อาจจะกลับมาเปิดบริการครับผม
อ่าบริการคนเดียวเลยรับคนเดียวเลย
ก็ ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูอ่ะนอกจากนี้ก็เดี๋ยวรอติดตาม
ใช่ครับ
อืมอ่ะฝาก
อาจจะแบบมีโปรเจกต์ลับอยู่พอสมควรเลยครับ ก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
โอ้โหเหลืออีกไม่กี่เดือนจะหมดปีแล้วมีอีกหลายโปรเจกต์เลยนะ
เออ
พักก่อนนะ โอ้ยพี่นักการขอยืมนิ้วหน่อยสิ
โอ้โห
ตารางงานเยอะ
สองสองปีมียาวๆไปถึงสองปีเลย
นึกออกสองอัน
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เฮ้ย ถ้ารวมกับอันที่ไป Workpoint ใช่ไหมครับ
เออ
เออ
ถ้ารวมนี่มีสามที่นึกออกตอนนี้นะครับ
เออ เออ
อ่าอ่า
อ่ะ Workpoint เรารู้แล้วอีกสองอันคืออะไร
อ่า
ใบก็ได้ใบไม่ต้องพูดก็ได้ทำท่า
ไม่ทองคำ
ไม่ใช่
พี่ต้องทำรายการเลยวะ
ไม่ปลดหนี้
เอาไป
แล้ว
เลิศเลิศเลิศ
เราก็แฟนตัวยงเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เป็นแฟนรายการตัวยงเหมือนกันนะอ่ะแล้วอีกรายการหนึ่งอะไรทำท่าสิอีกอันหนึ่งโปรเจกต์ลับอีกอันหนึ่ง
ใช่เป็นแฟนรายการอยู่ อ๋อคิดได้นะครับคุณจะทำท่า
เออ
คิง
อะไรแม่
รักหลับเหรอ คิงคิง
เออ
เอออ่ะงั้นฝากเนาะฝากทุกรายการฝากทุกโปรเจกต์ของเราเลยแล้วกัน
ครับผมก็ ขอฝากทุกโปรเจกต์ของโทมัสก้องด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานในอนาคตทุกๆอย่างด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน
เออเอาแล้วฝากอย่างหนึ่งฝากหนึ่งจุดหกปีไปถึงพี่โทหน่อย
พี่โทขอฝาก หนึ่งจุดหก ปีไปถึงพี่โทด้วยนะ
อะไรวะ
เดี๋ยวพูดตาม เอาใหม่
ฝากถึงเขาหน่อยเราเป็น partner กันมา
ใช
หนึ่งจุดหกแล้ว
่
หนึ่งจุดหก
ก็ขอบคุณพี่โทนะครับที่อยู่ด้วยกันมา หนึ่งจุดหก ปีแล้ว ก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างมา ขอบคุณที่เล่นด้วยนะครับ แล้วก็เรามาเล่นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่โท บ๊ายบายกดน้อยกดทำไมกดทำไมกด
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ